เธอเชื่อไหมว่าโลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร แค่หยิบยื่นหัวใจเรานั้นมาแบ่งปัน จากหนึ่งเป็น10เป็นร้อยค่อยรวมเป็นหมื่นเป็นล้าน เพราะทุกความรักจะผลักดันให้โลกหมุนไป ด้วยใจเพียงดวงเล็กๆแต่พลังจะยิ่งใหญ่ Spirit of mind พลังใจไร้ขีด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Spirit of mind พลังใจไร้ขีดนะครับรายการที่จะแสดงให้คุณผู้ชมรู้ว่าทุกกำลังใจสามารถสร้างพลังและบันดาลสิ่งดีๆให้เกิดกับสังคมตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือเป็นอะไรเราจะมาร่วมสร้างหัวใจที่เข้มแข็งเพื่อเพิ่มพลังใจกับทุกคนร่วมกันนะครับ เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาตรงแบบนี้ครับทางช่อง True Vision 120 TNN 2นั่นเองนะครับเราจะมาเปิดโลกทัศน์และทำความเข้าใจกับเรื่องราวของบุคคลออทิสติกบุคคลที่พิการทางสติปัญญาดาวน์ซินโดรมและบุคคลที่บกพร่องทางจิตให้มากยิ่งขึ้นกันด้วยนะครับโดยการร่วมมือกันของสำนักงานกสทช. True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยสมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยและสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางรายการของเราครับได้ไปสร้างความสุขรอยยิ้มให้กับน้องๆนะครับโดยให้น้องตี AF ไปทำกิจกรรมต่างๆมากมายกับน้องๆเรียกได้ว่าบรรยากาศในวันนั้นครับอบอวลไปด้วยความสุขจริงๆเลยนะครับและในสัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับเป็นนักกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้กิจกรรมบำบัดให้กับน้องๆที่บกพร่องทางสติปัญญากิจกรรมจะสนุกและน่าสนใจขนาดไหนนะครับเราใช้น้องไอซ์สารวัตรกิจพานิชพาไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่อ๊อฟและคุณผู้ชม Spirit of mind พลังใจไร้ขีดวันนี้นะครับไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปพบกับครอบครัวของน้องพราวครับซึ่งมีคุณแม่เป็นยอดนักกิจกรรมที่จะคอยดูแล แล้วก็ช่วยฟื้นฟูพัฒนาการให้กับน้องพราวอย่างสม่ำเสมอครับ แล้วก็ยังจะพาน้องพราวนะครับออกไปช่วยเหลือสังคมอีกด้วย จะน่าสนใจขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
นี่คืออะไรคะ
สุนัขค่ะ
สุนัข dog
ก็ ม้าหอย เป็ดดัก หมูพี่
พาวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
<laughs> ใช่ป่ะ อ้าวไม่ใช่พาวเหรอ หมูพาว
หมูดิบ
หมูเด้ง
ครับผมและตอนนี้นะครับไอซ์ก็อยู่กับคุณแม่แตแล้วก็น้องพราวนะครับซึ่งคุณแม่แตเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ยอดนักกิจกรรมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องพราวด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณแม่ครับฉายาคุณแม่ยอดนักกิจกรรมนี่คุณแม่ได้มายังไงครับ
ก็เริ่มจากเรามีลูกมีภาวะดาวน์ซินโดรมเนาะ
ครับ
ทีนี้ว่าน้องอ่ะจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อายก่อนที่คุณแม่จะพาน้องทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยทีนี้ว่าด้วยวัยของเขาตอนเล็กๆเนี่ยความที่เขา
อืม ครับ
ไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรเลยแม่
อืม
ก็เลยต้องกลับมาคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องหากิจกรรมที่เขาสามารถ present ตัวเองออกมา
ตอนนั้นน้องอายุประมาณเท่าไหร่ที่คุณแม่เริ่มคิดแล้ว
ตอนนั้นตอนมาฝึกที่นี่ประมาณ2 ขวบกว่า
อืมครับ
ก็จะมีปัญหามากเพราะว่าน้องจะแยกจากแม่ไม่ได้เลย แม่เลยหากิจกรรมอย่าง มีกิจกรรมของราชานุกูลเกี่ยวกับอะไรบ้างแม่ก็จะพาน้องเข้าร่วม
ครับ อืม
กิจกรรมหลักที่น้องได้ไปแล้วก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องได้ผลกับตัวน้องคือเรื่องนิทานบำบัด
คือไปใช้นิทานในการบำบัดให้กับน้อง
ค่ะเป็นโครงการของมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กร่วมกับทางราชานุกูล
อืม ครับ
ตอนนั้นทางศูนย์ก็จะส่งเด็กที่ค่อนข้างรู้เรื่องบ้างละไปการมีกิจกรรมก็คือการเข้าสู่สังคม
อืม
ถ้าเราสามารถผลักดันลูกเราได้ตรงนั้นก็จะช่วยเรื่องความกล้าหาญ
อืมก็คือสร้างสังคมให้กับน้องเขาด้วย
ใช่ทีนี้ว่าตอนไปกิจกรรมนิทานเนี่ยมันต่อยอดมาถึงว่าเราได้พบคน
ครับ มากหน้าหลายตาใช่ไหมครับอืมมี
เขาเรียกว่า buddy จะมี buddy ให้
อ๋อ มีเพื่อนด้วย
ใช่เป็น buddy จากผู้ใหญ่อะค่ะ
ครับ
เขาจะเป็นจิตอาสาในการเล่านิทานแรกๆอะน้องไม่ค่อยคุย
อืม <laughs>
คือ
เขากล้าห่างจากคุณแม่ไหมครับอย่างที่คุณแม่ไม่พูดไป
ตอนนั้นเริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่แบบมาแบบนี้แล้วเขาสนุกนะแล้วนิทานก็จะมี
อืม
นักเล่านิทานอย่างลุงตุ๊กปองอย่างพี่อะไรนะ
พี่แอน
พี่แอมพี่มูมู
อืม ย้อนถามสักนิดนึงครับคุณแม่ตอนที่ทราบว่าน้องมีอาการบกพร่องเนี่ยครับ
แล้ว ค่ะ
คุณแม่คิดเรื่องการฟื้นฟูให้กับน้องเลยหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรก่อนตอนนั้น
ร้องไห้
ร้องไห้ก่อน
ร้องอยู่5 วันเต็มๆเลยคือแม่รู้ว่าแม่ทุกคนต้องเป็นน่ะ
ครับ
คือแม่คิดถึงว่า เล็กๆอ่ะแม่เลี้ยงเขาได้นะ
ครับ
แต่เมื่อโตไปแล้วเวลาไม่มีเราอ่ะเขาจะอยู่ยังไงแล้วสังคมจะยอมรับลูกเราไหมเนี่ยมันเป็นประเด็นที่แบบโอ้โหเรานอนร้องไห้อยู่5 วันนี้คิดเยอะ
ครับ
แต่เป็นคิดในทางลบมีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อเขาเข้ามาแล้วช่วงนั้นแม่ให้นมน้อง
ครับ
ก็ต้องไปที่ห้องให้นมก็อุ้มน้องอยู่ให้นมก็ร้องไห้ให้นมน้องไปร้องไห้ไปคุณพ่อเขาเลยพูดมาคำหนึ่งว่า ดูสิเขาก็น่ารักดูสิออกมาอ้วนท้วนสมบูรณ์ทานนมก็เก่ง แล้วก็ไม่มีภาวะอย่างอื่นที่ส่อเหตุว่าน้องจะเป็นอะไร
ครับ
คือถ้าเป็นดาวหรือว่าสมองผิดปกติเราก็ฟื้นฟูสิเราก็พัฒนาพ่อก็พูดแค่ตรงนั้นนะแม่กำลังทั้งร้องไห้ทั้งให้นมอยู่ก็ จริงนะ พอเรามองลูกเราแล้วเราก็ มันฮึดขึ้นมาเลยว่าไม่ได้ละ
มีกำลังใจขึ้นมา
ถ้าฉันมัวแต่เศร้าใจนะ แล้วลูกจะอยู่ยังไง แค่นั้นแหละพอ
อืม
วันที่ออกจากโรงพยาบาลครั้งแรก แม่ก็เปิดเพลงเลยใช่ไหมคะแม่เปิดเพลงให้เขา
ครับ <chuckles>
เปิดเพลงเก็บดวงดาว
เปิดเพลงเก็บดวงดาวแล้วก็เพลงลูกสาวใครหนอเนาะแม่เปิดให้น้อง
พ่อกลับบ้านแต่
อืม
พ่อกลับบ้านด้วยแม่เปิดเพลงแล้วก็กล่อมลูกทุกครั้งที่ให้นม
เก็บดวงดาวค่ะ
นี่ไหนร้องให้พี่ฟังหน่อย
ค่ะ เก็บดวงดาว
เก็บดวงดา วมาแต่ง
มาแต่งผม
ผม เก็บหมอกลมพรมละออ
และร่าง คอมาออ
ง เก็บแผ่นฟ้าทำผ้า
แค่แผ่นฟ้า ทำผ้า
อ้อม
อ่อ น
เก็บไม้หอมล้อมเท
เก็บไม้หา น้ำเท
วี เก็บความรัก
เก็บความรัก
จากคนทั้งลา
จากคนทั้งลา
เก็บเมตตาไว้
เก็บ ไว้ ให้
ที่นี่
นี่
เก็บไมตรีที่โลกมี
เก็บไว้ ให้ เก็
เก็บสิ่งดีไว้
บสิ่ง นี้ ไว้
ใน
ใน
ใจ
ใจ
เก็บทุกสิ่ง
เก็บทุกสิ่ง ไว้
ไว้ ให้ลู
ให้รู้
ก
แม
แม่สอนปลูกเอา
่สมบู เอา
ไว้
ไว้
ให้
ให้
แม่เก็บฝัน
แม่เก็บฝั น
ถึง
ถึงวัน
วัน ไกล
ไกล
ยอดดวงใจ
อยาก ใจ
เป็นคนดี ยอดดวงใจ
อยากยังใจ
เป็น
เป็น
คนดี
เก่งมากๆเลยขอบคุณครับ ตบมือตบมือ <chuckles> ครับคุณแม่ตั้งแต่คุณแม่ได้ทำกิจกรรมต่างๆได้ไปค้นหาข้อมูลให้กับน้องเนี่ยครับสิ่งที่คุณแม่ทำมาตอนนี้คุณแม่ภาคภูมิใจมากแค่ไหนครับ
แม่ภูมิใจกับลูกมากด้วยความที่ เหมือนเรา เปลี่ยน พลิก ตัวเขาขึ้นมาเลย
ครับ
จากการที่เขาไม่กล้าแสดงออกเขายังพูดไม่ได้ น้องพูดได้ค่อนข้างชัดเจน
อืม
ออกเสียงหรือว่าการพูดการร้องเพลง บางอย่างแม่มันก็เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์สำหรับเราไม่น่าเชื่อ
เวลาไปไหนมาไหนนี่คุณแม่พาเขาไปตลอดเลยใช่ไหมครับ
ได้รับมา ไปแทบจะตัวติดกันเลย
อืม
แต่แม่ไม่ได้พาเขาไปแบบสบายเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ ด้วยความที่แม่อยากให้เขาเรียนรู้ความลำบาก
อืม
ไปไหนมาไหนเนี่ยบางทีจากศูนย์เนี่ยแม่พาเขาเดินออกไปนะ
อ๋อเขาบ่นอะไรไหมครับ
บ่นเหมือนกัน
<chuckles>
มีการพอเริ่มพูดเป็นไงคะก็มีการต่อรอง
อืม
แม่จ๋าแท็กซี่
<chuckles> อ๋อมีการบอกแท็กซี่ด้วย
แท็กซี่พูดเป็นแม่แท็กซี่แม่ก็
อืม
อุ้ยถ้าหนูทำแบบนี้นะเราเดินนะแม่ก็จะพาเขาดูโน่นดูนี่ มีให้เขาคิดเรื่องจินตนาการมันจะมีนิทานอยู่เรื่องก้อนเมฆช่าง
ฉันคิด
อา
ใครแต่งคะ
แม่แม่
น้าเมฆ น้าเมฆแต่ง
อืม
ก้อนเมฆช่างคิดเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับก้อนเมฆรูปทรงก้อนเมฆซึ่ง
ครับ
เราดูได้ทุกที่เลยไปที่ไหนแม่จะพยายามชี้เขาดูพาวันนี้ก้อนเมฆเราเป็นสีอะไรนะเป็นรูปร่างอะไร
อืม
เขาก็จะได้เรื่องจินตนาการ
อ๋อ
แล้วก็เรื่อง memory ในการใช้
อืมก็คือเห็นว่าตั้งแต่คุยกับคุณแม่มาก็จะเห็นว่าคุณแม่ตลอดระยะเวลาเลยที่คุณแม่อยู่กับน้องก็จะสอนน้องในหลายๆด้านเอาทุกอย่างมาสอนน้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ครับเห็นรอยยิ้มของคุณแม่เห็นน้องมีความสุขด้วยอยากจะให้คุณแม่พูดถึงคุณผู้ชมที่อาจจะเป็นเหมือนเราหรือว่า เขากำลังท้อแท้หมดกำลังใจตอนนี้ครับสักนิดหนึ่ง
ลูกของเราไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษหรือเด็กปกตินะคะ แม่มองว่า เราคือแม่ แม่คือผู้สร้าง ฉะนั้นสิ่งดีๆทั้งหลายที่แม่ทำ อยากให้ทุกคนมีกำลังใจในการช่วยดูแลลูกค่ะยิ่งลูกมีภาวะเด็กพิเศษเนี่ยเขาโอกาสเขามีนะคะแต่ว่าเขาหยิบฉวยไม่ได้คนที่เป็นแม่เท่านั้นจะสามารถควานหาโอกาสให้ลูกได้ ฉะนั้นอย่าท้อแท้นะคะการท้อแท้เนี่ย ลูกเราอ่ะจะเหมือนดอกพัฒนาการนะคะเราควรจะ สร้างกำลังใจให้ตัวเองมีคนเคยถามแม่ว่าแม่ทำยังไงอ่ะแม่ถึงเหมือนมีกำลังใจมากมาย มันมาจากลูก ถ้า เรารักเขาอ่ะ แค่เนี้ย เราจะรู้ว่า ความรักเนี่ยมันสามารถสร้างได้ทุกอย่างสร้างเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กพิเศษอ่ะ ให้เขางดงามได้เหมือนที่เราอยากให้เขาเป็นนะคะ
ครับคุณแม่อยากจะให้คุณแม่พูดอะไรถึงน้องพราวสักนิดหนึ่งครับ
สำหรับลูกแม่มีอยู่คำหนึ่งที่แม่ ภูมิใจมากเลย ตั้งแต่เลี้ยงเขามาเขาเริ่มพูดได้สิ่งหนึ่งที่เขาพูดอยู่เสมอกับแม่คือ หนูพูดกับแม่ว่าไงคะ
รักแม่
รักแม่ เขาจะบอกแม่เสมอไหมว่า เช้ามาหรือตอนเย็นแม่จ๋าหนูรักแม่ แค่เนี้ยมันทำให้เราเหมือนมันหายไปหมดเลยไอ้พวกสิ่งที่เหนื่อยหรือว่าบางทีเราท้อนะเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นมันจะอะไรขึ้นนะแต่พอลูกเราเห็นเราเหนื่อยแม่จ๋าหนูรักแม่มันละลายหมดเลยอะค่ะ
ครับ
ความท้อหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวง
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่และก็น้องพราวมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร
เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่อ๊อฟและคุณผู้ชมต้องบอกว่าไอทึ่งกับความสามารถของคุณแม่แต่และน้องพราวมากๆเลยนะครับและในช่วงหน้าครับเดี๋ยวคุณแม่แต่จะพาเราไปชมการฟื้นฟูแบบเต็มรูปแบบกันนะครับเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณแม่เป็นวิทยากรในช่วงหน้าพาชมเลยนะครับ
แค่หยิบ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมงั้นเราไปกันเลยครับเชิญก่อนเลยครับคุณแม่
เชิญ ค่ะ
ครับผม ไป
ความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ที่จะช่วยพัฒนาให้น้องพราวดีขึ้นนั้นนะครับทำให้เราได้เห็นถึงความรักที่แสนจะยิ่งใหญ่ของคุณแม่แต่ที่ผันตัวเองจากเป็นคุณแม่มือใหม่มาเป็นคุณแม่นักกิจกรรม และก็ช่วยสร้างสรรค์สังคมโดยการอุทิศตนเป็นวิทยากรให้กับศูนย์ ซึ่งศูนย์ฟื้นฟูแห่งนี้นะครับจะช่วยพัฒนาให้น้องๆนะครับได้มีความสามารถเพิ่มขึ้นด้วยน้องไอซ์บอกว่าจะยกหน้าที่กับคุณแม่แต่ในการเป็นวิทยากรพาชมศูนย์ฟื้นฟูกันครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาการเด็กราชานุกูลคลองกลุ่มนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายค่ะขอเชิญตามแม่มานะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับนับว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับที่ทางรายการได้มาเยี่ยมเยียนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาการเด็กราชานุกูลของกลุ่มคุณแม่แต่นะครับบอกกับทางทีมงานว่าที่นี่มีการเปิดโอกาสให้กับน้องๆกลุ่มผู้บกพร่องทางสติปัญญาให้ได้มาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ผลงานของ ตัวผมเองนะครับ ที่วันนี้มาช่วยงานครูหน่อยนะฮะที่มาจากราชานุกูลนะครับ ก็มาเป็น จิตอาสาช่วยครูหน่อยนะครับ อันนี้โชว์อีกนี่รูปอะไรลูกโอ้ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นรูปช้างหนูชื่ออะไรลูก น้องไอนะครับเห็นไหมครับ ช้างนะครับ หลังอาจจะแหลมไปหน่อย แต่นี่ก็คือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดี
ในวันนี้ครูยาเอาสัตว์มาเยอะแยะเลย เด็กๆเห็นสัตว์หรือเปล่า ตัวอะไรเอ่ย ใช่เหรอ ตัวอะไรคะ อุ้ยเก่งจังเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สัตว์ตัวนี้มีชื่อว่ายีราฟอ้าวทำไมถึงบอกว่าเป็นยีราฟไม่ใช่วัวเหรอ วัวหรือเปล่า ช้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นยีราฟคะ เพราะอะไร คอไหนจับคอสิคะ จับคอ คอเด็กๆยาวไหมคะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้แต่งตัวให้ยีราฟกัน ใส่เสื้อผ้าสวยๆให้ยีราฟกัน
ก็ดีฮะเพราะว่า นานๆได้มาทีจริงๆก็ไปบ่อยนะเพราะว่าเป็นงาน ที่แฟนเขาเป็นคน ทำงานพวกนี้อยู่ เราก็ตามไปบางทีถ้าว่างๆนี่ก็จะตามไปแล้วก็ไปทำกันบ่อยๆก็รู้สึก ดีสนุกดีตอนที่มาใหม่ๆฮะเห็นเด็กเพราะว่าเป็นเด็กพิเศษใช่ไหม รู้สึกว่าคือเขาเด็กไปอะเด็กตัวเล็กๆอยู่เลยเราก็คิดว่าโอ้โหงานนี้งานใหญ่แต่มาวันนี้ ดีครับเพราะเขาอยู่กับผู้ปกครอง แล้วเราก็ให้เขาทำเป็นกลุ่มก่อน ว่าถ้าแยกให้เด็กทำต่างหากผู้ปกครองทำต่างหากเด็กจะไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่แต่พอเริ่มทำเป็นกลุ่มนี่รู้สึกว่า ดี จริงๆแล้วเราทำงานพวกนี้อยู่แล้ว เขาให้หัวข้อมาว่าเกี่ยวกับพวกเด็กพิเศษที่ต้อง เราเน้นเรื่องเอาศิลปะเข้าไปช่วย แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกเด็กเด็กพวกนี้เขากล้ามเนื้อมือเขาจะไม่ค่อยดี การจับพวกวัสดุอุปกรณ์อย่างเงี้ยบางทีเขาจะกำ บางคนก็เขียนอย่างนี้คือถ้าจับไม่ถูกมันก็เขียนลำบากหน่อย แต่เราก็ไม่ได้ว่าไปปั๊บต้องได้ผลปั๊บนะฮะคือเราไปทำความคุ้นเคยก่อนว่าการวาดภาพคือถ้าเขาสนุกกับงานที่เราให้เขา อะไรต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นทุกวันนี้จิตอาสาของเราแบบ มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ขาดแคลนจริงๆนะฮะคือมันจะเป็น จิตอาสาที่เป็นต้องเป็นเฉพาะกลุ่มนะบางที บางคนต้องเก่งเรื่องร้องเพลงบางคนกีฬา บางคนก็วาดภาพเก่งอะไรเงี้ย <coughs> อย่างผมนี่วาดภาพได้วาดภาพเป็นเงี้ย ถ้าใครมาขอความร่วมมืออย่างเงี้ย เราก็จะไปยิ่งเกี่ยวกับวาดภาพวาดอะไรนี่ได้เลยเกี่ยวกับการ์ตูนอะไรที่เราถนัดอยู่เลย สะดวกมันเป็นความทุกข์ใหญ่หลวงของผู้ปกครองนะว่าเด็กที่ไม่ปกติเนี่ย ถ้าไม่คาดหวังแล้วก็อย่าสิ้นหวังเพราะว่าเห็นผู้ปกครองบางคนที่เขารักลูกเขามาก ถึงขั้นลาออกจากงานจากการไปเลยมาเพื่อมาดูแลลูกนะ ซึ่งผมก็เห็นด้วยบางทีแบบ คือถ้ามีอีก คนหนึ่ง support เรื่องการหาเงินหาทองอะไรได้อีกคนหนึ่งควรจะดูแลเขา ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองนะ เรื่องแบบนี้มันคือบางทีเขาเป็น ดวงใจของเราฮะเด็กถึงจะพิการจะอะไร <coughs> เราก็ควรจะดูแลเขาอย่างดีเพราะเราให้เขาเกิดมาแล้ว
ทุกรอยยิ้มครับที่ส่งผ่านมาทำให้เราได้รู้สึกถึงพลังแห่งความมุ่งมั่นและมีความหวังดังที่คุณแม่แตนะครับและก็ทางศูนย์ได้ร่วมมือกันสรรสร้างให้เกิดกิจกรรมดีๆซึ่งที่สำคัญครับขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือผู้ที่มีจิตอาสาที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้แบ่งปันโอกาสให้กับน้องๆและแสดงฝีมือให้กับเราได้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกมากมายครับ แค่ว่าพวกเขาต้องการโอกาสจากสังคมที่จะหยิบยื่นให้ ผลงานจากฝีมือน้องๆกลุ่มนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่จะต่อยอดไปได้อย่างไม่มีวันหมดขอแค่เพียงเราคอยส่งเสริมและเปิดโอกาสให้กับพวกเขาครับเท่านี้ครับเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดันสังคมนี้ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นแล้วครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมได้เห็นถึงความรักของคุณแม่แต่ที่มีต่อน้องพราวแล้วก็น้องๆที่ศูนย์ฟื้นฟูกันไปแล้วนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะอิ่มเอมกับความรักความอบอุ่นเช่นเดียวกันกับไอซ์ในวันนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับเช่นเคยไอซ์ขอทิ้งท้ายไว้ว่าการทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจดีกว่าทิ้งมันไปโดยไม่ทำสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องไอซ์มากๆนะครับที่วันนี้พาผมแล้วก็คุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของคุณแม่แต่ยอดคุณแม่นักกิจกรรมที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างจริงจังแบบนี้ทางรายการของเราครับขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องพราวและอีกทุกครอบครัวให้มีกำลังใจสู้กันต่อไปนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการฟื้นฟูพัฒนาการในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายด้านการพัฒนาการด้านสติปัญญาจะน่าสนใจขนาดไหนอย่าลืมมาค้นหาคำตอบร่วมกันได้นะครับใน Spirit of mind พลังใจไร้ขีดสัปดาห์หน้าครับเวลาเดียวกันนี้นะครับ 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทาง True Vision 120 TNN 2 นั่นเองครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเราได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งติดตามข่าวสารร่วมเสนอแนะติชมรายการได้ที่ Facebook พิมพ์ Spirit of Mind TV และ YouTube ที่ ThaiDef TV นะครับและวันนี้ครับผมและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ